ว้าว ดีใจได้สามดาวละ ลุ้นอีกหลังเที่ยงคืน เนี่ย เริ่มเจ็บนมอ่ะ วินจะมาแน่เลย ที่รัก อุ้ยฮัสดียังไม่นอนอีกเหรอ กราบขอบพระคุณค่ะ มาห้องนี้มาพี่พงษ์ ทำตัวน่ารักอะมาห้องนี้มา ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ได้สามสามดาวอีกก็ยอดครบละ ภาวนาภาวนา
Hold still before we crash, 'cause we both know how this ends. Clock ticks and you place your bets, and I drown in you again. 'Cause you are
หืม
piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why.
เป็นคนน่ารักขึ้นมาเลย ดีใจอะแบบเราตั้งเป้าอะไรไว้แล้วแบบมันได้มันมันภูมิใจนะมันหายเหนื่อย เรื่องอะไรต่อหลังเที่ยงคืนนะคะ
Sanity, why are you my
ไว้เป็น อุ้ยเห็นสตรีม อ่านไม่ทัน